ความถูกต้องตามเหตุตามผลด้วย จึงจะช่วยให้งานบรรลุจุดหมายและประโยชน์ที่พึงประสงค์ โดยครบถ้วนแท้จริง พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ทุกจุดรอใจเย็นๆระมัดระวังด้วยเอาความปลอดภัยเป็นหลัก เป้าหมายเข้าจุดแล้ว20ใจเย็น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  ใจเย็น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  ใจเย็นใจเย็น
ถูกจับแล้วคุณอ่ะ จับผมเป็นหยังครับผม
เงินก็
รู้มีอย่าง
นี่ เงินล่อซื้อ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
สวัสดีครับกองกลางครับ
คุยกันได้คุยกันได้ใจเย็น
เบอร์แบงค์ตรงนะ
ครับ
ใจเย็น
ใจเย็น
มีอะไรอีกไหมกับตัว
บ่มีครับ
โทรศัพท์เข้านี่อะไรนี่โทรศัพท์ใครนะดังอยู่นะ
ยาครับ
เฮ้ยโทรศัพท์เขาทำไมรู้ไหม
หมูครับ
มู
ครับ
ให้รับเลย
ฮัลโหล มาฮอดแล้วอยู่หมองเก่านี่ล่ะอันหมองที่คุยกันไว้นะ มาเลยมาเลยเดี๋ยวถ่ายอยู่นี่ละ มันมาละมาเลย
เก็บของกลางคุมตัวผู้ต้องหาขึ้นรถ
เก็บของกลางเร็ว เก็บของกลางออกกลางรถ
เร็วเร็ว ช่วยจี้ไปนะอย่าลืมอยู่นี่กำนันไปที่เดิม รถออกรถออกไอ้เร็ว
ว้า
มีอย่างครับมีอย่าง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นลูกใจเย็น
ฮะ
ใจเย็นลูกใจเย็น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 ครับใจเย็นใจเย็น
มีอย่างครับมีอย่างครับ
ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายครับหัวหน้า
ลุงมาทำอะไรแถวนี้ล่ะ
ผมจะไปซื้อกับข้าวให้เมียครับผม
เกือบไปแล้วไหมล่ะลุงสายรายงานจะมีผู้ต้องสงสัยผ่านเส้นนี้2 คนครับ
สงสัย ผู้ต้องสงสัยจะไหวตัวทันแล้ว
โอ้ยเล่นเอาปืนมาจ่อแล้วขี่แตกเงี้ยวเงี้ยวแล้วผมจะ ตกใจอยู่เนี่ย
ผมขอโทษหลายๆครับ
ขอโทษหลายๆครับลุงครับขอโทษหลายๆครับผม
ผมขอโทษหลายๆนะครับเด้อ
ขอโทษหลายๆครับลุงครับเชิญเชิญครับเชิญเชิญครับเชิญเชิญครับ
เชิญครับลุงครับ ผมขอโทษนะครับลุงเด้อ ครับเชิญครับเชิญครับ มาไป14กองร้อยทีมงานไป
ไป
ครับ
ถอย
น้ำว้าพ่อกลับมาแล้ว มาหาพ่อหน่อย จ้า เป็นไงจ้าจ้า จ้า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 
งานเป็นยังไงบ้างจ๊ะพี่วันนี้
ไม่มีปัญหาอะไรเรียบร้อยดี
แล้วเหนื่อยไหมล่ะจ๊ะ
แค่กลับมาเห็นหน้าพวกเราพี่ก็หายเหนื่อยแล้วล่ะ
ยังไงพี่ทำงานก็ต้องระวังตัวด้วยนะมันอันตราย
พี่ระวังตัวเสมอและอีกอย่างข้าราชการอย่างพี่ก็ต้องทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดมีความซื่อสัตย์สุจริต ดูอย่างพระองค์ท่านสิ ทรงงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยแล้วพี่จะเหนื่อยได้ยังไงสัญญานะ ว่าเราจะเลี้ยงลูกให้ดีที่สุด ให้ห่างไกลจากยาเสพติด
จ้าได้จ้ะพี่
เกียรติและความสำเร็จเกิดจากผลการปฏิบัติงานและการปฏิบัติตัวของแต่ละคนที่สามารถปฏิบัติงานความรับผิดชอบให้ได้ผลสมบูรณ์ตรงตามวัตถุประสงค์และปฏิบัติตัวให้สุจริตเที่ยงตรงพอคุณพอดีแก่ตำแหน่งหน้าที่ที่ดำรงอยู่ พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
นะครับได้เวลาลงพื้นที่เยี่ยมเยียนครอบครัวผู้เสพยาเสพติดแล้วครับ
เกือบลืมไป มัวยุ่งๆกับเอกสารดีนะที่อดุลมาเตือนพอดี
ครับพอดีนายสั่งให้ผมมาเตือน เวลาบ่าย 2ให้ลงพื้นที่ศูนย์บำบัดยาเสพติดครับ
นี่ก็บ่ายโมงกว่าแล้วนะ
ครับ
ดังนั้นอดุล ลงไปสตาร์ทรถรอผมนะเดี๋ยวผม เซ็นเอกสารเสร็จผมจะตามลงไปนะ
ครับ นายครับตั้งแต่นายย้ายมาอยู่ที่นี่ ปัญหาของเรื่องยาเสพติดมีน้อยมากครับนาย
อดุลการแก้ไขปัญหายาเสพติด จะประสบความสำเร็จได้ไม่ใช่เพราะผมคนเดียว เพราะคนในชุมชนหน่วยงานต่างๆก็มีส่วนช่วย ไม่ใช่ความดีของผมทั้งหมดหรอกอดุล
นายสวัสดีครับ ดีใจมากเลยครับนายมาเยี่ยมน้องๆในวันนี้ครับ
รุ่นนี้เป็นไงบ้างไปเป็นเรียบร้อยดีไหมครับ
เรียบร้อยดีครับนายครับ รุ่นนี้นี่ก็เข้าสู่สัปดาห์ที่2น้องๆก็เรียบร้อยดี วันนี้ทางทีมวิทยากรได้จัดกิจกรรมกลุ่มให้กับน้องๆในเรื่องของการจัดการตัวกระตุ้นนะครับ เพื่อที่จะให้น้องๆได้เกิดทักษะในการจัดการตัวกระตุ้นหลังจากที่เขาออกจากค่ายนะครับนายครับตั้งแต่นายจัดให้มีค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรม แล้วก็บำบัดฟื้นฟูน้องๆนี่ผมสังเกตว่าน้องๆเนี่ย น้อยมากที่จะกลับเข้าสู่ค่ายแห่งนี้นั่นหมายความว่าน้องๆกลับไปใช้ชีวิตประจำวันของเขาเนี่ยโดยที่ไม่กลับไปใช้ยาซ้ำครับนายครับ
จริงๆแล้วเนี่ยผมตั้งใจจะตั้งศูนย์นี้ขึ้นนะครับเพื่อ
ครับ
ให้เยาวชนที่ติดยาเสพติดเนี่ย มา ที่หลงผิดเนี่ยนะครับกลับใจมาสมัครใจเข้ารับการบำบัดยาเสพติดนะครับแล้วก็ผมก็ได้
ครับ
ใช้แนวทาง พระราชทานเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
มาใช้ในการแก้ไขปัญหายาเสพติด และอีกอย่างหนึ่งที่ผมภูมิใจมากที่สุดนะไปเป่งนะ
อะไรครับนายครับ
คือการที่ผมเห็นประชาชน ในพื้นที่เนี่ย กินดีอยู่ดี นั่นคือสิ่งที่ผมดีใจมากที่สุดครับ
งานนี้ ต้องยกความดีความชอบให้กับนายอำเภอผมว่าอีกไม่นาน อำเภอของเราน่าจะเป็นอำเภอปลอดยาเสพติดจริงไหมครับเบเบง
ถูกต้องครับ
การปฏิบัติงานทุกอย่างของข้าราชการมีผลเกี่ยวเนื่องถึงประโยชน์ส่วนรวมของบ้านเมืองและประชาชนทุกคน ข้าราชการทุกฝ่ายทุกระดับจึงต้องทำความเข้าใจในความสำคัญข้อนี้ให้ถ่องแท้และเพียรพยายามปฏิบัติงานของตนด้วยความตั้งใจจริงใจและด้วยความรับผิดชอบอย่างสูงเพื่อให้งานที่ทำบังเกิดผลเป็นประโยชน์เป็นความเจริญมั่นคงแก่ประเทศชาติและประชาชนอย่างแท้จริง พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
พ่อแม่พี่น้องเจ้า ตอนนี้พ่อแม่พี่น้องก็ฮู้ดีแล้วเนาะว่าจังหวัดน่านของเฮาตอนเนี้ยนะเจ้ามีปัญหาในเรื่องของการใช้สารเคมีทางการเกษตรสูงเนาะ
ทำไงได้แล้วครับหัวหน้า เดี๋ยวนี้ไผๆก็ใจสารเคมีกำจัดวัชพืชกันทั้งนั้นแหละครับ
ไปจะบ่ใจแล้วครับหัวหน้าเพราะว่า หาซื้อก็ง่าย ใจก็ง่ายนำไปผลหญ้าแล้วตายรวดเร็วทันอกทันใจเป็นกอหมู่เฮา
เจ้าถ้าอย่างอี้เจ้าตอนเนี้ยหมู่บ้านเฮามีไผ่พองตีใจ ยาฆ่าหญ้าอยู่ยกมือขึ้นแล้วเจ้า เอามือลงเจ้า เกือบหมดเลยเจ้า เหลือผู้ใหญ่คนเดียวที่บ่ยก ผู้ใหญ่จะได้บ่ยกมือเจ้า
ครับที่ผมมายกนั่นก็เพราะผมได้ใจสารเคมีน้อยกว่าผู้อื่นไปเป็น10เต่า20เต่าครับ
ผู้ใหญ่เนี่ยอย่างไรเจ้า
กับผมใจน้ำมักนะครับชีวภาพส่วนผสมครับ
น้ำมันชีวภาพนี่นะ เจ้าพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวก่อนเจ้าบ่ต้องเถียงกันเตื้อเจ้าฟังแล้วเนี่ยน้ำมักน่าสนใจนะเจ้า เจ้าจะเอาเรื่องของน้ำมักเนี่ยไปศึกษาค้นคว้าทดลองพอก่อนนะเจ้าวันนี้ ก็คงจะมีเต้าอี้ก่อนนะเจ้าขอทุกคนกลับบ้านได้เจ้า สวัสดีเจ้าผู้ใหญ่
ครับ
หัวหน้ามีเรื่องรบกวนผู้ใหญ่วันนี้หัวหน้าจะเอาน้ำมักชีวภาพมาให้ผู้ใหญ่เอาไปแจกเจ้าบ้านเอาไปใจ
มันจะได้ผลก็ได้ครับนี่
ได้กา
แต่เขาจะใจก็ครับนี่
ใจกาหัวหน้ามั่นใจ สวัสดีค่ะหัวหน้า
สวัสดีครับท่านไซเพอร์ตอนนี้เนี่ยหัวหน้าทราบข่าวว่าทางอำเภอบ้านหลวงเนี่ยครับมีการ ใช้น้ำหมักชีวภาพนะทดแทนการใช้สารเคมีในไร่ข้าวโพดเป็นจำนวนมากใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ค่ะหัวหน้าดิฉันเป็นคนรณรงค์แล้วก็แนะนำให้ชาวบ้านนำน้ำหมักมาใช้เองอะค่ะน้ำหมักมีประสิทธิภาพดีมากค่ะหัวหน้าดิฉันให้แนะนำให้ชาวบ้านไปใช้ในพื้นที่1ไร่เนี่ยสามารถลดปริมาณสารเคมีได้ถึง7เท่าเมื่อเทียบกับเกษตรกรทั่วไปค่ะหัวหน้า
ผมว่ามันเป็นนวัตกรรมที่สุดยอดนะครับก็ เป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะหัวหน้า ดิฉันเป็นเกษตรอำเภอก็มีความตั้งใจค่ะหัวหน้าที่จะช่วยพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ให้เขาพึ่งพาตัวเองได้ให้เขามีภูมิคุ้มกันนะคะหัวหน้าอยากให้เขาน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เอามาปรับใช้ในการพัฒนาอาชีพการเกษตรของเขาให้ดียิ่งขึ้น
ครับท่านไซเพอร์คืองี้ผมอยากจะให้เรื่องนี้มันมีการตื่นตัวแล้วก็ขยายผลนะผมจะเอาอำเภอบ้านหลวงนะครับเป็นกรณีตัวอย่างนะแล้วก็อยากจะให้มันขยายผลไปทุกๆอำเภอด้วยนะครับ
ยินดีค่ะหัวหน้าขอบคุณมากเลยค่ะหัวหน้า
การยึดมั่นในผลประโยชน์ของแผ่นดินและความถูกต้องเป็นธรรมเป็นสิ่งสำคัญยิ่งในการปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการ เพราะการยึดมั่นดังกล่าวจะทำให้มีจิตใจมั่นคงเด็ดเดี่ยวในอันที่จะภาคเพียรปฏิบัติหน้าที่ให้จนบรรลุผลสำเร็จ และสามารถป้องกันความผิดพลาดเสียหายอันจะเกิดแก่ตนแก่งานได้อย่างแท้จริง พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
หัวหน้าครับ ไกลไหมครับกว่าจะถึง
ไม่ไกล เลยตรงนี้ไปก็ถึงแล้ว
โอ้ไม่ไกลเลยนะหัวหน้านะ
สวัสดีครับสวัสดีครับลุง
ลุงสวัสดีครับ
พอดีพวกผมมาจากกรมทางหลวงชนบทครับว่าจะมาสำรวจแนวก่อสร้างถนนสายบ้านวังไทรในหลงนี่ครับพอดีมันมีปัญหานิดนึงว่าแนวก่อสร้างกันมันติดแนวบ้านลุงอยู่นิดนึง ว่าจะมาขอ ไอ้ช่วย ให้ที่ดินละกิดครับ
ไม่ได้ไปไหนก็ไป ไป ผมไปอยู่ไหนอะทางไม่ได้
นิดเดียวนี่ครับขอนิดเดียวนี่ครับ
ไป ยังไม่ไปอะ
หัวหน้า
ก็ขอนิด
ยังไม่ไป
ผมว่าไปก่อนดีกว่านี่
เดียวนี่
ไป
หัวหน้าเร็ว
ครับ
ไม่ยังไม่ไป
เฮ้ย
พักก่อนหัวหน้า
เออ
ระวังนะ
พอดีมันลื่นมันชันนะ
ลื่น
ระวังหน่อย
หัวหน้าครับ
นะ
ผมว่าไม่ไหวนะครับถ้ามาสำรวจแล้วเจอแบบลุงขาวโหดเนี่ย
เฮ้ยเรื่องนี้มันไม่เห็นจะยากเลย
ยากสิครับหัวหน้า เพราะชาวบ้านส่วนใหญ่เขาไม่เข้าใจอะครับหัวหน้า
เรื่องนี้ เราก็ทำให้ชาวบ้านเขาเข้าใจที่สมจิต
ทำไมเข้าใจ หัวหน้าครับรถด้วยครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมทางหลวงชนบทนะครับโดยแขวงทางหลวงชนบทยะลา วันนี้ได้มาจัดเวทีการประชุมชี้แจงทำความเข้าใจในเรื่องของการก่อสร้างถนนคอนกรีตสายบ้านวังไทรในหลงนะครับ ในการก่อสร้างถนนครั้งนี้ครับ ทั้งสองหมู่บ้านที่ก่อสร้างนี่ครับไม่ทราบว่ามีผล กระทบหรือว่ามีปัญหาอะไรบ้างครับผู้ใหญ่
ครับในตัวผมนี่ผมเห็นด้วยนะครับผู้ใหญ่เนี่ยเป็นผู้นำเห็นด้วยอยู่แล้วในการทำถนนแต่ว่าเนี่ยครับพี่น้องเนี่ยที่นั่งอยู่นี่สวนบ้านเขาที่ต้องรื้อเขาจะไปอยู่ที่ไหนกันครับ
นั่นแหละแต่ว่าที่เขาทำไปแล้วสวนยางเขาเสียหายมีค่าตอบแทนอะไรบ้างไหมครับ
ใจเย็นครับเนี่ยใจเย็นใจเย็นพี่น้องครับเนี่ย ครับที่ผมจัดประชุมก็เพื่อเนี่ยครับเพื่อรับฟังว่าพวกเราได้รับปัญหาได้รับผลกระทบจากการก่อสร้างครั้งนี้มากมายซึ่งเรื่องที่พูดมาครับเดี๋ยวปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับผมจะเอาไปเสนอผู้บังคับบัญชานะครับพี่น้องไม่ต้องเป็นห่วงใจเย็นๆนะครับเพื่อ เอาไปเสนอแล้วผู้พิจารณาว่าหาทางช่วยเหลือกันมันคือเรื่องนี้ไม่มีปัญหาครับใจเย็นเดี๋ยว ทางรายการก็กำลังแก้กันครับ
หัวหน้าครับ
ว่าไง
ผมรบกวนถามหัวหน้าหน่อยได้ไหมครับ ทำไมหัวหน้าต้องลงพื้นที่มาทำความเข้าใจชาวบ้าน ในเรื่องการสำรวจ ทำไมเราไม่เอาชุดสำรวจมาทำงานเสร็จแล้วเรากลับไปเลยล่ะครับ
<laughs> จำไว้นะสมจิตการที่ผมทำงานประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้เนี่ย ผมได้นำศาสตร์พระราชาก็คือเข้าใจเข้าถึงพัฒนามาประยุกต์ใช้ในการทำงาน จริงๆแล้วเนี่ยผมจะทำตามที่สมจิตบอกก็ได้นั่งห้องแอร์เย็นสบายไม่เหนื่อย ทำไมผมต้องเดินขึ้นเขาตากแดดมาทำงานมาเหนื่อยกับพวกเรา แต่ว่าเราเป็นข้าการที่ดีเนี่ยเราจะต้องปฏิบัติหน้าที่เต็มกำลังความสามารถด้วยความซื่อสัตย์สุจริตโดยยึดถือประโยชน์ของประเทศชาติประชาชนและส่วนรวมเป็นที่ตั้งจำไว้นะสมจิต
ข้าราชการผู้ปฏิบัติบริหารงานของแผ่นดิน จะต้องตั้งใจปฏิบัติหน้าที่โดยเต็มกำลังความสามารถ